เอาเสร็จแล้วเราก็จะ ไปเช็คเอาท์สวัสดีค่ะ พากัน จนสิเมื่อละ ไป มา ทุกคนจ้ะตอนนี้สิไปร้านกาแฟเลยแกเข้ามาไหมฉันปิดนะ อย่าลืมของเก็บข้าวของให้เขานะ แล้วเราจะพากันไปไหนคะเบบี
ไปไหนวะ
ไปเที่ยวอะไรนะ ไม่ได้เลยนะเนี่ยของฝากจากประเทศลาวก็จะแบ่งให้ ทุกๆคนเนาะ สิบห้าคนแหละ ให้เพื่อนฝูงเพื่อนบอกว่าให้ไปซื้อของลาวฝากหน่อยก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ซื้อนี่แหละหรือว่าจะไปทำคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดแล้วก็พาทุกคนไปกินกาแฟเนาะ อันนี้เป็นที่พักที่ไอมาพักนะคะเจ้าสีหมอกของเราไม่งอแงเลยมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ต้องเอาน้ำออกก่อน มาอีกมาอีก โอเค <laughs> บายค่ะ ให้ทิวยืนอยู่ตรงนี้มันก็โยดแล้ว นอนเอานอนเอานอน
นี่มันฟิว มันนอนก็ได้มัน
สุกว่ามาแล้วเขาเจ้าก็อัธยาศัยดีแล้วน้องโบเนาะทักทายพูดจาสวัสดี ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ เพิ่นขายแบบเลข ลาวตามถนนเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ขายแบบถูกต้องคือแบบว่าเลขของเขาสมัยก่อน ไปค่ะ เราไปกันเลย ไปจอดอยู่ใส่คุณบอกไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปกินกาแฟ ที่โน่น ไปเมื่อคืนนี้เรามากินป่าจุ่มสินดาอยู่นี่
ความจริงตรงนี้ร้านกาแฟอยู่ตรงใกล้ๆกัน
ใช่แต่วันนี้เราจะมากิน ร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สี่แยก ให้เรามา ไปค่ะ ไป ไปคุณแม่ไป เอาเอาเป็นกาแฟบ่ ป๊าดคือมีแต่แนวเป็นตะกินแท้ มีทาร์ตด้วยนะ ทาร์ตไข่ว่าคือถือแท้
มันกีบ
สิบเจ็ดบาท มีครัวซอง มีบราวนี่ ไอ้อย่างนี้บูตี้มูละ มูเล่าบ่
เอากาแฟมะพร้าว
คุณแม่เด้
แม่เอากาแฟยัง
บัวเอาอย่าง อ๋อ
กาแฟมะพร้าว
มามาทางนี้เอาสั่ง บัวเอาอย่าง ฮะ
ชานม
ชานม ชานมหนึ่ง
เองนะชานม
ชานม
เย็นนะ โอเค
คาปูชิโน่จ้ะ
ยายเดี๋ยวยายเอาอย่าง ยายเอาอย่างยาย
สตรอเบอรี่ชีสเค้กปั่นแล้วก็บราวนี่
แม่น
โอเค
เรามาดูว่า วันนี้เรากินกาแฟเท่าไหร่ มาเที่ยวเทื่อแรกประทับใจแฮงเด้อ
จ้า
สองแสน
สองแสนสิบห้าพันกีบ
แป๊บหนึ่งเด้อใส่เงินยังบบ นี่ เป็นเงินไทยกับสามร้อยห้าสิบแปดบาทตังหาหกแก้ว ไปไปนั่งท่าวันนี้ปะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ เอาชิม อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นกาแฟมะพร้าวนะคะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นอเมริกาโน่ น่าจะเป็นคั่วอ่อนเนาะ เพราะว่ายังออกเปรี้ยว
เป็นกาแฟ กาแฟที่ลาบมันไม่ใช่กาแฟสูง
โรบัสต้า
มันจะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่ากินง่ายนะคะ เพราะว่า
นุ่มเลย
หอม
อันนั้นดิ
ของน้องทิว
ทิวนะส้มไป
ของของพ่อตู้ของพ่อตู้
เดี๋ยวค่ะ
พ่อตู้สิพ่อตู้
ขอบใจ
ฮ่าฮ่า
ร้านลูมนะคะ ผ่านไปผ่านมาแขวงคำม่วนแวะได้จ้ะ อร่อย
พ่อตู้นี่แม่ให้เงินมาห้าร้อยบาทมาจกจากบาทเลยเด้อ
แม่บอกค่ะ
เป็นจะได้
แขวงคำม่วนท่าแขก
บอก อืม แต่ มันจะมีความหอมของมะพร้าวเนาะ อันแรกละมือไปลดความอ้วนนะเงี้ยม
อะไรอะไรจบ เงียบแล้ว
ร้านนี้ชื่อว่า Room นะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำส้ม
Room
ลุ่ม
Room ที่แปลว่าห้อง แต่ มันจะเขียนแบบนี้ Room Cafe ท่าแขก Room Room มาแวะถ่ายลงถ่ายรูปได้มีมุมถ่ายรูปแบบสไตล์แบบโน้ตอุดมอะเนาะ เป็นจังไร อร่อย อร่อย แอแอมดิ แอม พ่อตู้เด้ อ่ะ
ประตู
พ่อตู้ บง วางการไอ
ไอพีทิว
ไอไอเปิดประตูหน่อยไอแล้วสุดเป็นหมู่กับเอวา แต่ก่อนเป็นหมู่กับน้องโบ ทุกคนเราสองคนเหมือนกันไหม อันนี้เปรียวผมแล้ว
เรายังไม่ได้แต่งหน้าเลย ตื่นมาก็หน้านี้เลย
อันนี้ก็แต่งแค่ปะ <laughs> ตรงนี้นิดนึง
ถ้าเช็คเอาท์โรงแรมก็จะบอกเช็คของเช็คอย่างเนาะ
เนาะ
คนรักผ่าคุณหนูเขาเลยไปเนี่ย
เออ เขาไว้ใจหน้าตาเขาบ่คือโจร <laughs> ที่ไหนได้
นี่ วันนี้นะคะมากินกาแฟ เบาๆประมาณสองแสนนะคะ ค่าสองแสน นี่สองแสน
เงินไทยจากบาท
หมื่นห้าพัน
ใส่อยู่ไป
เป็นเงินไทยนะคะสามร้อยห้าสิบแปดบาท กับอีกสามสิบสามสตางค์
ทุกคนได้กินหมด
ใช่ ทุกคนได้กินมาทุกคน ยกเว้น <laughs> ยกเว้นคนที่สั่งค่ะ คนอื่นได้กินหมดยกเว้นคนที่สั่ง
ถ้าถ้าโบถ้าเรายาวมาคลิปยาว เอาดิ เพื่อนได้กินเมิดเห็นพี่น้องได้กินอิ่มก็โอเค
ก็โอเคแต่
เห็นแม่เห็นหลานเห็นทุกคนได้กินก็โอเคเฮาบ่ได้กินบ่เป็นหยัง
อยากตกก็ยากปะ ปะอายตกก็ยากปะ ใช่ ส่วนวัดธาตุเมืองเก่า สิบสี่สิบห้านาที
หนาวบ่
เวลาไอ้บอกถ้ามันมีเวลาก็ไปเข้า
เรากลับกี่โมง
หกโมง
หาหกโมงแลง
ทันทำไมทำไมยังไม่
เอออีหลีแบบมันเหนียวหนึบปานแบบอันนี้โพดอะนะ
หวานอย่างเดียวหวาน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปคุณยาย คนสวย ไปอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นสี่แยกตรงนั้นก็เป็นน้ำปั่นแน่เนาะ ไป
แยกร้านค้า
พาทุกคนไปตรงไหว้พญานาคนะคะ รถได้คุณยาย สวรรณเขต สวรรณเขต แขวงคำม่วน